นี่กบยางจอแดงครับ หมายเดิมๆก็หมานทุกวัน สุดยอดเลยครับผมเต็มปากเลยสาย พี อี Viper พี อี Viper Premium ครับตัวใหม่นะครับนะสุดยอดดู ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยเจอนะกระสูบ นั่นไงนั่นไง วิ่งเลย อยู่ครับอยู่ด้วยตัวใหญ่นะอือ กัดแล้ววิ่งเลย นี่หมายเดิมๆครับนะนะ วิ่งครับวิ่งโดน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 ใส่สวยเลยตัวนี้เล็บเล็บเล็บอือ นี่ครับนะนะ ครับก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ช่วงเช้าออกมาตกปลาเล่นๆกันนะครับนะนะเดี๋ยวสายๆบ่ายๆจะออกไปกากบาทแล้วผมนะนะก็วันนี้มากับเจ้า กบยางจอแดนสีเขียวมิ้นท์นะนะนะ แล้วก็สาย พี อี Viper Premium นะครับนะนะ พี อี สองครับตัวนี้ diameter อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม diameter เท่า สายญี่ปุ่นแล้วครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าไปเลยครับรีบเดี๋ยวไปกากบาทกันต่อให้ มันโล่ง เต็มหมดไอ้สัตว์ อืมกัดอีกแล้ว ตัวตัวน้อยครับนะนี่เต็มปากกันกัดไปรอบมันตัวใหญ่ครับหลุด ได้ตัวเล็กมาหนึ่งแต้มครับผม แหม ตัวใหญ่หลุดเสีย ซ้ำที่เดิมครับผมกบยางจอแดนสีเขียวมิ้นเต็มปากแล้วครับผมนะนะ หลุดไปแต้มเสียดายตัวใหญ่ด้วยจะขึ้นอยู่แล้วก็สาย พี อี Viper นะครับนะ พรีเมียมนะครับผม เล็กๆสเปคเลยครับสุดยอดครับผม อะไร ผักหนุนทั้งนั้นมาดูช่องนี้ครับ ปลามันแอบอยู่ในผักกันทั้งนั้นต้องใช้จอแดนเรียกครับ เสียงดังๆหน่อย ไปหลิวเล่าๆดังๆเดี๋ยวก็มันก็ออกมา กัดแล้วนะนะ กัดแล้วกัดแล้ว หลุด อะไรเนี่ยวันนี้ กัดไม่เต็มเหนียวกัดไม่เต็มคำ ไม่กล้าส่งนานครับกลัวลงเข้าผัก เดี๋ยวมันจะ กัดแล้วโดดหนีเลย ตรงไหนวะ ได้ยินเสียงตรงไหนวะ วิ่งครับวิ่งโดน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 ใส่สวยเลยตัวนี้รีบรีบรีบอือ นี่ครับนะนะ เต็มปากเต็มคำ ว้ามาแล้วครับผม นี่อีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยเลยโห ไซส์ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ปักจอแดนนะครับนะนะหมายนี้หมายน้ำปูนะ มาทลายหมายน้ำปูครับนี่เต็มปากเลยครับผม ไซส์ใช้ได้เลยครับผม สาย พี อี Viper Premium นะครับงัดกันตึงๆนะครับผมไซส์แบบนี้สุดยอดครับคาปากไปเลยเดี๋ยวตื้อต่อครับน่าจะมีตามหญ้าครับผมนะนะ เดี๋ยวลุยต่อครับเก็บปลากันครับผม เนี่ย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 ไม่เอาเนี่ย มันไม่เอาเนี่ยมันตามมันไม่เอา
มันแบบมันกัดมันเคี้ยวเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่ปลากระสูบเนี่ยนะ
มาอย่างไหน
แต่มันกัดไม่โดน ไม่ได้ปลากระสูบนี่
ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยเจอแล้วกระสูบเนี่ย
ผมก็เพิ่งเคย
นั่นไงนั่นไง วิ่งเลย
ไอเหยียบป้อม
กัดแล้ววิ่งเลยไม่รู้อยู่เปล่าไม่รู้ อยู่ครับอยู่ด้วยตัวใหญ่นะอือ กัดแล้ววิ่งเลย นี่หมายเดิมๆครับนะนะโดนจนได้ตื้อๆหน่อย ไซส์สวยเลย อือ ดูไซส์กับโลอีกแล้ว หมายเดิมๆใกล้ๆบ้านไม่ได้ไปไหนไกลครับผม นี่กบยางจอแดงครับ หมายเดิมๆก็หมานทุกวัน สุดยอดเลยครับผมเต็มปากเลยสาย พี อี Viper พี อี Viper Premium ครับตัวใหม่นะครับนะสุดยอดดู โอ้ อืม กัดอีกแล้วไม้เดียวเลยไม้เดียวเลยครับผมไม้เดียวเลย เต็มปากลงไปไม้เดียวเลยนะนะ โอ้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ดู ใส สวยๆเลยครับผม ลงไปไม้เดียวเลยอ่ะใสสอยซะเลยเต็มปากเต็มคอตัวนี้ดูเข้าไปเต็มเงี้ยงแล้วครับผมกบยางจอแดงครับ แล้วก็สาย พี อี Viper Premium นะนะสุดยอดครับผม โอ้ไม้เดียวรู้เรื่อง ครับก็สวัสดีนะนะอีกรอบครับผม ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับนะนะออกมาช่วงเช้าแป๊บหนึ่งแล้วก็ช่วงเย็นแป๊บหนึ่งนะครับช่วงช่วงกลางวันก็ไปกากบาทมา ก็วันนี้ก็พอได้แต้มนะครับนะนะก็ลุยหมายข้างทางเลาะเลาะไปเรื่อยนะครับผมนะนะ ก็อากาศร้อนๆ ป่าหญ้ารกๆก็วันนี้ใช้กับเจ้ากบยาง จอแดนสีเขียวมิ้นท์นะนะนะสองใบเหลียวครับ action ยั่วๆเล้าๆเคาะเสียงดังๆนะครับนะนะ อากาศร้อนๆป่าหมายรกๆนะครับ เรียกตัวได้ดีมากเลยครับผมก็ เหยื่อตัวนี้จากของของนโยแล้วครับผมช่อง Fishing Story ครับลองเข้าไปหาเรียกซื้อได้ครับนะนะตัวละเก้าสิบห้าบาทครับผม แล้วก็ สาย พี อี Viper ครับนะนะนี่เป็น พี อี Viper Premium นะครับผมนะนะตัวนี้สเปคญี่ปุ่นนะสายขนาดสายเท่าสเปคญี่ปุ่นเลยครับผมก็ ลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้ดูนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับผม ที่มารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ฝากผลงานไปด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ